แบบรัวๆนะ ไหนลิงก์เปลี่ยนแล้วค่ะเป็นลิงก์นี้แหละชื่อพี่รับทรัพย์ถ้าแอดไปเป็นพี่รับทรัพย์แสดงว่าใช่ นะจ๊ะอ่ะไหนใครเป็นใครชอบรูดตัวฟันเจ้นุ๊กบ้างใครรอบอัน 12,000 คนสวัสดีค่ะไหนใครชอบรูดตัวฟันเจ๊
เป็นบวก
ขอหัวใจรัวๆหน่อยชอบรูดตัวฟันเจ๊สายฟันรูดวิ่งเลยแบบชอบเล่นตัวฟันนี่เจ้นุ๊กมากลาวนะคะวันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าสูตรยังออกเหมือนเดิมอยู่มาแน่ตัวฟันเจ๊
เดี๋ยวได้นะ
มาแน่ๆตัวฟันเจ๊มาแน่ๆถ้าสูตรยังออกเหมือนเดิมขอให้มาเถอะ โอ้ยวันนี้หุ้นก็หลุดนอยก็หลุดขอให้มานะทุกคนผิดถูกอย่าว่าเจนะคะ เจเต็มที่แล้วนะแต่ขอให้เข้านะทุกคน แต่ตัวเน้นเจไม่ค่อยมั่นใจนะจ๊ะต้องบอกก่อนอ่ะฟันรูดวิ่งเจ1 2ฟัน2ค่ะ1 2ฟัน2ค่ะ แล้วเดี๋ยวตัวเตรียมจดตัวเน้น1 2ฟัน2ค่ะ2 1 2 1 2 0
หมูหมุดออกเลยหมู
โอเค
ค้างจัด
อ่ะมา1 2ฟัน2ค่ะพิมพ์มา1 2ฟัน2 12,500 คนสวัสดีค่ะ1 2ฟัน2ค่ะใครยังไม่กดติดตามเพจเจ้นุ๊กฝากกดติดตามเพจเจด้วยนะเพราะเจไลฟ์สดแบ่งปันแนวทางทุกวันฟรีๆนะคะ1 2ฟัน2ค่ะ เฮ้ย ขอให้มาว่ะเนาะ เป็น ลุงเรืองโอเคใช่พี่ลุงเรือง1 2ฟัน2เน้น21 23 29งวดที่แล้วเจให้70 71 60เนาะ อ่ะตัวเน้นนะอ่ะฟันรูดวิ่งฟังและจดให้ดีๆใครจะเอา3ตัวลาวเจ๊ขออนุญาตให้ที่ลิงก์ด้านล่างใครไม่แอดไม่ได้เจ๊ขออนุญาตให้ที่ลิงก์ด้านล่าง ที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ
อ๋อหมายถึงต้องตัดมัน
ยายมุดปัดพี่ปัดตรงนี้ออกยายทุกอย่างเข้ากันสามอันมัน เลยค้าง
เอา เข้าหนักมาก
ต้องแยกกัน
เฮ้ยแต่ลิงก์ไม่ติดเนาะอันเนี้ยล่าสุดอ่ะ
ติดปะ แป๊บนึงนะ
1 2ฟัน2ค่ะฮานอยวันนี้ขออภัยด้วย นะคะ ใครจะเอา3ตัวนะ1 2ฟัน2เน้น 2 1 2 3 2 9
ฮัลโหล อะไรนะ เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังปักอยู่กำลังปักอยู่ทำงานอยู่
อ่ะเน้น
อย่าเพิ่งให้กระจายดิยังไม่เสร็จเลย
2 1 2 3 2 9นะคะ ส่วนสายด่วน3ตัวคลิกลิงก์ที่ปักหมุด ทุกคนขาเน้นรูด2นะทุกคนถ้าวันนี้มาสูตรคงที่ขอให้สองมาทุกคนไม่มาขออภัยเด้ออย่าว่ากันเด้อ นะเพราะกดดันงวดนี้กดดันว่ะ โอ้ เน้น2 1 2 3 2 9
เราสองตัวที่ต้องแคปด้วย
ก็2อ่ะรูด2ไปเลย
ถ้ายอดเยอะก็ต้อง 20 บาท
ไม่มาขออภัยเด้อจริงๆเด้อทุกคนเด้ออย่าว่ากันเด้อ
stream เลย
2 1 2 3 2 9อ่ะใครเห็นลิงก์ด้านล่าง
เนสแบบ stream
อ่ะส่วนใครจะเอา3ตัว กดลิงก์ที่ปักหมุดชื่อว่า PNP ชื่อว่า PNP ค่ะ ชื่อว่า PNP ค่ะโลโก้เขาจะเป็นแบบ หยินหยาง อ่ะมา PNP ได้เลย PNP ได้เลยกด double click ด้านล่างโอเคโอเค
โอเค
ยกเว้นเศรษฐีตัวเล็กของซานอะ
อ่ะได้
อ่ะโอเคนะทุกคน 9,300 คนรูด2ฟัน2รูด2 1ฟันที่2ค่ะ ถ้าวันนี้สูตรคงที่2มาแน่นอน 1,000,000% ถ้าวันนี้สูตรยังออกสูตรเดิมของเจ้นุ๊กอยู่ นะคะ2มาแน่นอน 1,000,000% ถ้าวันนี้สูตรยังออกคงที่ ถ้าวันนี้สูตรยังออกคงที่2มาแน่นอน อ่ะทุกคนใครแอด NP ได้บ้าง ผิดถูกไม่ว่ากันค่ะโอเคขอบคุณนะตัวเน้น2 1 2 3 2 9เดี๋ยวเจ๊จะไปไลฟ์สดใน TikTok ต่อ TikTok ก็เรียกร้องเจ๊จะไลฟ์ลาวหลังจากไลฟ์สดในเพจเสร็จเจ๊จะไปไลฟ์ TikTok ต่อตลอดคนใน TikTok ก็จะขอเต็มไปหมดนะคะเขาถูกกับเจ๊มา3งวดแล้วคนใน TikTok อ่ะเหมือนกันในเพจนั่นแหละแต่เจ๊จะไลฟ์เพจก่อนนะคะ นะคะเดี๋ยวเจ๊จะไปไลฟ์ใน TikTok ต่อ
เนสนะเพจเนสนะเนสเป็นแปลกๆ
อ่
แต่เศรษฐีตัวเล็ก
ะมา
แล้วมันหลุดไปเลยแล้วหนูเข้ามาดูเหมือนมันหลุด
เนี่ย มาใหม่วะ
RNP ใครจะเอา3ตัวสายด่วนกดลิงก์ด้านล่างใครเห็นบ้างกด add ได้ไหม add ไม่ติดแป๊บนึงนะจะเป็นชื่อว่า NP สัญลักษณ์โลโก้เป็นหยินหยางนะคะ สายด่วนลิงก์ด้านล่างเลยจ้ะพี่จ๋าอีพวกมาแปะลิงก์บ้าๆบอๆเนี่ยกูบล็อกให้หมด อ่ะนี่จ้ะคุณพี่ที่จะเป็น 7H ตรงนี้นะลงท้ายด้วย 7H นะคะ add เข้าไปจะเป็น NP นะคะ นะคะใครเข้าได้รีบเข้าเลย add ไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรใคร add ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเลยนะคะอ่ะรูด2เด่น2ฟัน2 1นะคะรูด1 2ฟัน2เจาะ2 1 2 3 2 9พี่ถูกขออภัยนะคะ 1 2 3 4 5แป๊บเดียวนะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5พอแล้วจบเชิดมาจาก TikTok ถูก07เลิศเดี๋ยวฉันจะไปไลฟ์สดใน TikTok ต่อ คนนี้ TikTok เรียกร้อง
นี่นะ
โอเคทันเดอร์ ทันเดอร์ ผิดถูกอย่าว่ากันนะทุกคนแนวทางก็คือแนวทาง นะคะแนวทางก็คือแนวทาง อ่ะใครไม่เห็นไม่เป็นไรเอาเฉพาะคนที่เห็นลิงก์คนที่เห็นเข้าไปได้เลย
สอนให้พ่อ
ลิงก์เป็นอะไรวะไม่ติดแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเจ๊ปักให้ใหม่ แป๊บนึงแป๊บนึง
เสร็จแล้วครับ
7H เจ๊ปักให้ใหม่แล้วค่ะอ่ะปักให้ใหม่ละ ชื่อว่า NP นะ NP ถูกต้องค่ะไม่ทันหรอไม่เป็นไรใครไม่ทันลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ รู2ก็ได้ทุกคนน่ะชอบให้เจ๊เป็นอย่างเงี้ย
ต้องข้างบนใช่ไหม
1 2 3 4 5 6 7พอแล้ว เดี๋ยว ตอนนี้เพจเจ๊ปิดกั้นหนักมากฝากทุกคนกดติดตามเพจเจ๊อีกหนึ่งครั้งนะกดติดตามและกดถูกใจกดเห็นโพสต์ก่อนนะคะ แค่นั้นจบ ตัวเน้นที่เจ๊ชอบคือ21 23 29นะคะแต่จริงๆชอบ20ด้วยเดี๋ยวมันจะเยอะเกินนะคะ อ่ะให้ดูแล้วก็แค่นั้นจบนะคะลิงก์ด้านล่างค่ะชื่อว่า NP ใครจะเอา3ตัวสายด่วนนะกดเข้าไปเลยค่ะใครจะเอาสายด่วน3ตัวนะคะเดี๋ยวเจ๊จะไป TikTok ต่อ โอเคประมาณนี้โอเคค่ะ ซัมนีเดอร์02เจ๊ว่าสวยเหมือนกันนะ คือชอบ2อะไม่รู้ดิ
เอาเลยดูนะ
ไม่ก็มีดิ
มี
นั่นไง
ก็เลยสูง
ลิงก์ที่ปักหมุด NP นะใครเข้าได้ก็เข้าไม่ทันค่ะลงให้หน่อยอู้ไม่ได้ก็ให้แคป2รอบแล้วนับตั้ง10วิ โอ้พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเฟซมันปิดกั้นเวลาให้แคปแนวทางทีไรปิดกั้นทุกทีทุกคนเห็นใจเจ๊เหอะเจ๊ยังอยากไลฟ์สดต่อไปทุกๆวันเนาะนะคะอ่ะโอเคมานะจ๊ะซัมนี้เด้อ ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อขออภัยเด้อบ๊ายบายเด้อ ซัมนี้เด้อ โชคโชคหมันหมันเด้อ บายบายเด้อไปแล้วเด้อ ตาม TikTok ต่ออุ้ยเธอฉันชอบเธอ